เพชรพารวย แล้วก็น้อง
ค่ะสวัสดี
อินดี้พา
อินดี้
ค่ะ
รวยนะคะ
มนทการพารวยมนทการแฟนเพจนะคะ พี่น้องมื้อนี้เนาะ กะ เจ๊ตังเนาะ เมื่อนั้นเดินทางไปอยู่อุดรนะ เดินทางไปอยู่อุดรแล้วก็ บ่เคยฝันจักเทื่อเนาะ บ่เคยฝันจักเทื่อแต่ว่ามื้อนั้นนี้ เดินทางไปแล้วนอนคืนหนึ่งนะคะ แล้วก็ฝันพี่น้อง ความฝัน อันนี้อยากเล่าความฝันสู่ FC ฟัง นะคะ เพราะว่า ได้ลงแต่ทาง เพจเนาะทางเพจ ลงทางเพจเว้าสู่ FC ฟังแล้วก็เว้าสู่หลายๆช่องฟังอยู่ YouTube บ่ทันได้ลงก็เลยอยากเว้าสู่ฟังเทื่อพี่น้องฟังแล้วเทื่อมักเทื่อชอบตาม อันนี้ก็ ฝาก FC นะคะมันเป็นเพียง ความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะ เจ๊ตังนี่เนาะคืออยู่ห้องพระนี่ปกตินี่จะเข้ามาก็คือสิขอพรกับ นางพญานะคะนางพญาปูเวศ แต่กันน้องกุมารก็เคยขอเพิ่นอยู่ นะคะ แต่ว่ามื้อนั้นเดินทางไปอุดรนอนอยู่บ้านของมนทการ ฝันพี่น้อง ฝันว่าจังได
ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าจังไดพี่น้องว่าเพราะว่าคนที่เบิ่งคลิปนี่ เพิ่นก็สิเห็นแล้วเนาะเพราะว่าเฮาลงคลิปไปแล้วเห็นไหม
ค่ะ
เพชรพารวย เห็นบ่
ยังไม่ได้ลงเนาะ
ฮะ
เพชรพารวยยังไม่ได้ลง ยังไม่ได้เห็น
เหรอ
ยังไม่ได้ถ่าย
เออ
เจ๊ตังครั้งแรกวันนี้คือมาถ่ายครั้งแรก
วันนั้นน่ะ
เฮ้ย
ก็ได้เล่าให้คนอื่นเขาฟังไปแล้ว แต่ว่า FC ใหม่อาจจะไม่ได้เห็นแต่บางคนก็เห็นแล้ว บอกเขาไปแล้ว
ค่ะ
ว่า มีน้องกุมาร
อ๋อ
มากระซิบ3 ครั้งเห็นไหม
บอก
ใช่ค่ะ แต่ว่าอยู่บ้านเจ๊ตังนี่อยู่บ้านหลังนี้แหละพี่น้องสิบอกสู่ฟังนะ ว่า เคยฝันเห็นอยู่น้องกุมารแต่เพิ่นก็บ่ได้เคยว่ามาบอกหรือว่าให้โชค เมื่อนั้นไปอยู่เฮือนมนทการ ก็เลยฝัน จะรู้บ่รู้ว่าฝันกึ่งฝันกึ่งตื่นบ่มันก็บ่มั่นใจคักหั้นนะ ก็เลยว่าเจ้าของฝันนี่ล่ะขอนสิแจ้งนี่ล่ะฝันว่าเพิ่นมาบอกจั่งซี้ล่ะ กำลังสิตื่นเนาะ375 375 375จังซี้ล่ะ
อืม
เจ๊ตังก็เลยว่า
เสียงเด็กกุมารบอก
ก็คิดว่าเป็นเด็กน้อยเป็นกุมาร
อืม
ก็บ่แน่เพราะว่าเจ้าของก็บางเทื่อนี่เวลาไปนี่ จะเอิ้นน้องกุมารไปนำอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นน้องกุมารอยู่นี่หรือว่าน้องกุมารอยู่
อืม
บ้านมนทการที่แรกบ่ คิดบ่ออกว่าเป็นน้องกุมารอยู่เรือนมนทการเด้
ค่ะ
บัดนี้ไปเว้าสู่อัน เพิ่นฟังเอ้า เออลืมว่ะ <laughs> เพราะว่าอยู่หน้าห้องเพิ่นเพิ่นสิมีน้องกุมารอยู่หน้าห้องอะนะ
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้หรือว่าน้องกุมาร อยู่เรือนมนทการบ่มาบอกสามตัวก็เลยได้เว้าสู่พี่สู่น้องฟังอยู่ทางทีมงานอุดร
อืม
นั่นไหมคะ ก็เลยว่าโอ้ เพิ่นมาบอกสามตัวเพิ่นเด้375 375 375ว่าซั่น
อืม
ฮ้องอยู่สามเที่ยเว้าอยู่สามเที่ยเว้าย้ำสามเที่ย
แม่น อันนี้ก็บ่รู้ว่า FC จะเชื่อหรือบ่เชื่อเนาะมันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล
ค่ะ
เป็นหยังคือว่าเด็กน้อยมันเป็นเสียงคือเด็กน้อยสิแหม มันเป็นเสียงเด็กน้อย
อืม
บัดนี้ เจ๊ตังกะ มีอยู่น้องกุมารนี่แหม พี่น้องอะเบิ่งซะก่อนเด้อ
ค่ะ
แต่ว่า ไปอยู่พุ่นอาจจะเป็นน้องกุมารอยู่พุ่นหรือว่าเพิ่นไปเล่นนำกันก็บ่จัก
อืม
แล้วเพิ่นนำไป
น้องกุมาร
เออ อันนี้ก็เป็นน้องกุมารพี่น้องว่ากุมารบ่
ค่ะ
นะคะ ก็เลยว่าเอ้า เพิ่นนำไปเล่นนำอันกันบ่เนาะมนทการเนาะ
อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ
ตามไป อันนี้ก็บ่รู้เด้อพี่น้อง เพราะว่าความเชื่อนะคะ
แต่ว่ามันฝันก็เลยเว้าสู่ FC ฟัง
แม่น เพราะว่าน้องกุมารอยู่นี่เพิ่นก็เคยให้โชคอยู่เห็นบ่ซื้อของเล่นมาให้นี่ ซื้อของเล่นมาให้แล้วก็นี่ พี่น้อง เพราะว่าคันเพิ่นมักเฮาก็ซื้อมาให้
ค่ะ
แต่ว่าต้องได้โชคกับเพิ่นซะก่อนเด้จักซื้อมาให้
ค่ะ
อืม
ก็เลยว่าคิดว่าน้องกุมาร แต่บ่มั่นใจว่าอยู่เรือนมนทการหรือว่าเรือนเจ๊ตังที่แรกบอกเพิ่นไปว่าอยู่เรือนพุ่น หรือว่าเพิ่นไปเล่นนำกันก็บ่รู้แต่ว่าหั้นได้ยินแค่เสียงเดียวหั่นล่ะ
ค่ะ
ในความรู้สึกก็คิดว่า ต้องอยู่พุ่นล่ะเพิ่นอาจจะอยากมาเล่นอยู่พี่ก็เป็นได้เรือนพุ่นก็เรือนพี่นะเพราะว่าเพิ่นมีกุมารทั้งสอง
อืมหาเพิ่นนำไปเนาะ
แม่นเพิ่นอาจจะอยากไปเล่นนำกันเพราะว่าเจ๊ตังเอาไปนอนเรือนไอ้มนทการบ่อยอยู่เพราะว่าไปตามตัวเลขแนวทางนะแม่ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าแต่ก่อนเคยบอกเด้ ว่า สมมติว่าสิออกไปข้างนอกจั่งซี้ ไปนำแม่น่ะเด้อลูกไปอันซอยแม่แหน่ไปไสมาไสคือ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจั่งซี้นะ
อืมค่ะ
ถ้า ไผเลี้ยงกุมารก็สิว่าเนาะ
ค่ะ
นะคะก็สิว่าแม่น
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ก็แล้วแต่สิว่าหรือว่าบางเทื่อก็ มีแนวบ่ดีก็ให้ปัดให้ป้ายออกจั่งซี้นะขี่รถไปอย่าให้ไผมาเบียดมาเสียดมาใกล้จั่งซี้นะ
ค่ะ
อันนี้เราก็คิดเอาเองเนาะคิดเองเว้าเอง
แนวใดดีเราก็เว้าเองเนาะ
แม่น
แนวใดดีเราก็เว้าเอา
ค่ะ
เว้าเอา
แม่น บัดนี้ก็เอ้าบ่เคยฝันแบบนี้ได้ว่าอันเพิ่นมาฮ้องบอกสามตัวนี่บ่เคยฝันหากบอกคักอยู่375 375บัดนี้พ่อ <laughs> ฝันแล้วปุ๊บฟ้าวไปโพสต์ลงในเพจเลยพี่น้องย้านลืมแหม
ย้านลืม
อืม
เพราะว่าเจ้าของนี่เป็นคนค่อนข้างบ่ได้ว่าหมานปานนั้นถึงเราจะไปหาตัวเลขแนวทางแต่ไม่ใช่ว่าแอดมินจะหมานเด้
ค่ะ
แต่ว่า
เพราะว่าเฮาไปตามหลายหมองหลายบ่อนเฮาบ่ได้เอาหมดซุหม่องจะเอาแค่ตัวชอบแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็คือ375 375เป็นเพียงความฝันที่น้องกุมาร
เสียงกระซิบ
มากระซิบ
มากระซิบบอก
แต่คือได้ยินว่ามื้อนั้นคือได้ยินเมื่อฝันแรกๆฝันตื่นขึ้นมาคือได้ยินว่าอีหยังสิอีหยังก็สิปิดซอย
จะเว้าดังเลยพี่น้อง <laughs> ได้ยินหมดแล้วเดี๋ยวนี้ มัน
ตอนฝันใหม่ๆติมันฮึดว่ะ
ฝันใหม่ๆนี่มันความรู้สึกเนาะคือมันฝันใหม่ๆมันความรู้สึกมันฮึดน่ะมันโอ้ยจะได้มั่นใจจังซี่แหม
อืม
คล้ายๆกับว่าเฮามีความมั่นใจเห็นไหมคะ
สามโตพุ่น
FC อันนี้มันบอกตรงๆเลยมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือเฮามั่นใจตัวให้
มั่นใจในความฝันเนาะ
ค่อยว่างสิโอ้ยจังได๋ก็ถึงแน่นอน3ตัวอันนี้จังซี่นะความคิดจังซี่นะเพราะว่าเฮามักเลขอยู่แล้วเนาะเฮามักเลขเฮาก็เลยคิดว่าจังได๋ก็ต้องไปหาซื้อเจ้าฮู้บ่ข้อยไปหาซื้อ375
ค่ะ ค่ะ
375มื้อนั้นไปงานก็เห็นอยู่บ่ไปงานบุญบ่มีจักเจ้าไปอุดรเขาก็บ่เห็นเขาคือบ่ได้คือตัวนี้พี่น้อง375 375
แต่ว่าได้แต่ท้าย75
แต่ว่า75นี่ได้อยู่
อยากได้สามตัว
อยากได้3ตัวแต่มันบ่มีข้อยซื้อไว้แล้ว75นั่นเพราะว่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะกับยายพินเมื่อวานเนาะก็เลยได้น้ำคุณยายพิน2ใบ
เจ้าว่าจั่งใดเกาะ
ซื้อไว้แล้ว 2 ใบ
ที่เจ้าเว้า
โอ้พี่น้องกัน <laughs> พี่น้องก็จะได้ยินอยู่แล้วค่อยว่ากันเลขมันออกตัวนี้ค่อยว่าสิปิดซอยเลี้ยงแต่แม่นว่ามันออก375อีหลีข่อยก็สิเลี้ยงคำว่าเลี้ยงคือเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องผู้ฮู้จักนี่ล่ะค่ะปิดซอยเลี้ยงเลยซอยก็ซอยบ้าน <laughs> รัฐนี่ล่ะพี่น้องเพราะว่าไปเว้าอยู่หัน
แต่ว่าคัน FC อยู่ใกล้คันมาแต่ว่าก็ต้องมาให้ถึงมื้อที่เลี้ยงเด้เต้
แม่น
เพราะว่าเราก็มีงานมีหยังเฮ็ดเนาะ
ก็อันนี้เว้าตามความจริงพี่น้องเพราะว่าก็คือเลี้ยงแน่นอนอยู่แล้วเจ๊ตังเลี้ยงอยู่แล้วนะคะสิเลี้ยงอยู่พี่พร้อมแล้วก็เลี้ยงอยู่พุ่น
พี่น้องเราเนี่ยอันดับแรก
นำ แล้วก็สิมาไหว้เพิ่นพร้อมอันนี้คือเฮาเฮ็ดตามสัจจวาจาเนาะนะคะอันนี้มันบ่รู้ตัวออกเด้แต่ว่าเฮาหักอยากบอก
ค่ะ
FC ซื่อๆความมั่นใจมัน 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ 1000%นะคะ
อืม มั่นใจในความฝันเนาะ
แม่นฝันมื้อนี้เด้อบาดนี้แต่ว่ามื้อนี้ข่อยลองจุดธูปเสี่ยงทายมื้อนี้ สิถามขอกับนางพญาสิถามเสียงทายตัวเลขเบิ่งซื่อว่าตัวเลขมันสิตรงกันบ่เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเฮาในฝันนี่มัน375แต่ว่ามื้อนี้สิเสี่ยงทายตัวเลขว่ามันสิได้ตัวใดไหมค่ะอันนี้ลองเบิ่งซื่อเด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางซื่อๆเดี๋ยว FC จะบอกว่าอ้าวคือหลายตัวแต่ก็บ่รู้เฮาก็เพียงแต่ว่าอยากรู้นะว่าเลขมันจะตรงกันไหมเห็นไหมคะบ่แน่แต่ว่าเพิ่นเคยให้หลายเทื่อคือกันอันนางพญานี่ผู้ที่เฮานับถือเพิ่นน่ะค่ะนางพญานะคะเอาได้มาแล้วนี่90พี่น้อง900หยังนี่เบิ่งกันดู
เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีก
90 เหลืออีกตัว
มันก็บ่
ตัวหนึ่ง
หนึ่ง
ทันใหม่เนาะจักสิว่าจั่งใดก็บ่
90บ่แม่น900บ่908ข้อยว่า900แหม00สิตรงกับอินดี้พารวยเด้นี่
อืม
ใช่ไหม
เหลือหัวนิดนึง
ได้เห็นหัวนิดนึง
ใช่ไหมถ้าไม่908ก็900เอา
รอเบิ่ง
ลุ้นลุ้น
ลุ้นเอาตัวนี้ล่ะที่แน่ๆเอาตัวนี้ล่ะพี่น้องเอาตัวนี้ไปก่อนตัวนี้คือเป็นตัวเลขที่เสี่ยงทายแต่ก็คือว่าเว้าให้ฟังแค่กันไว้ซื่อๆเด้ออันนี้
ค่ะ
แค่เสี่ยงแต่ว่าตัวที่มั่นใจที่นำหาที่ตามหาซื้อ3ตัวนี้375 375แล้วก็เอาตรงๆพร้อม
อืม 375
375ได้เอาตรงๆคือเน้นตรงๆคือตัวนี้
ค่ะ
เพราะนั่นอันนี้คือจุดธูปเสี่ยงทายให้เฉยว่าจะได้ตัวเดียวกันไหมแต่ถ้าได้หรือไม่ได้ยังไงถ้าใครเห็นก็แค่กันไว้เฉยๆนะคะ
ค่ะ
จะเป็น 8 หรือ
อืม 908
0 นะ จะเป็น 8 นะ
แปลกเนาะมันหัวเล็กใช่ไหม
หัวเล็ก
นะคะ908อีหลี
8
ค่ะน้องกุมารเด้อนางพญาเด้อให้โศกให้ไส้ผู้ขาเนี่ยเด้อคันว่าโต375 375มันสิออกคันว่าตัวนี้สิเข้าตรงๆก็สิได้ปิดซอยเลี้ยงพุ่นล่ะอยู่อุดรกับกาฬสินธุ์ซอยหม่องที่เว้านี่คือซอยบ้านเฮานี่เด้พี่น้อง <laughs> กับซอยเฮือนพี่รัฐนี่ล่ะคันไผอยู่ไกลคันอยากมากินน้ำก็มากินกันมันออกเนาะ908มนทการ
เลข 8ชัดเจนแล้วนะ
908
แม่น
908
908
อ่ะโอเคเนาะ
เลขธูป 908
เท่านี้นะคะ FC มีความฝันที่จะมาเล่าให้ฟังก็แค่นี้แหละนะคะ
ค่ะ
จะถูกจะผิดยังไงอย่าว่ากันเด้อเพราะว่ามันแค่ฝันนะคะ
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางความฝัน
เสียงกระซิบจากน้องกุมาร3ตัวเนาะ ฝากไว้ฝากไว้ เห็นบ่
เห็นค่ะเห็น
ฝากไว้นะคะ FC เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ กระซิบบอกค่ะกระซิบบอกแม่ก็คือ375 375 375นะคะ ออกหรือบ่ออกบ่รู้นะคะแต่ว่าอยากเว้าอยากเล่าสู่ฟังแค่นั้นนะคะ แต่ว่าก็ได้เว้าไว้ตามสัจจะเด้ ออกตัวนี้ก็คือปิดซอยเลี่ยงคือเก่า เว้าไปตามที่เจ้าของ มีความรู้สึกสั่นเนาะ แต่ว่าจะออกหรือบ่ออกก็คือรู้กันวันที่16ตุลาคมนี่ล่ะ
ค่ะ
จะฝันแม่นหรือบ่แม่น
แม่นเฮาบ่ได้ว่าเฮาฝันแม่นเด้แต่ว่าเฮาเว้าสู่ฟังพี่น้อง
คันมันถูกน่ะมันจั่งค่อยแม่นเนาะ
แม่น เว้ากับพี่กับน้องข่อยบอกว่าคันออกตัวนี้ข่อยจะปิดซอยเลี้ยงก็วางสิตัว
อื ม
ข้อยก็มั่นใจข้อยคือกันติ
เนาะ มันตัวเนาะอันนี้คือ
มากระซิบบอกคักได้ยินชัดปานนั้นติ
แม่น
แล้วเพิ่นย้ำอยู่ตั้งสามเที่ยบ่เจ๊
พี่น้องก็ถามว่าตัวใดตัวใดตัวใดซั่น
อืม
ข่อยก็ว่า375 375 375คันออกตัวนี้นั่นข่อยสิปิดซอยเลี้ยงเลย วางสิแล้วเนาะ
อืม
ความมั่นใจพี่น้อง อ่ะตอนนี้ล่ะพี่น้องจัดไป
ค่ะ
อิหยัง คือได้ยินว่าเจ้าไปบอกพี่บอกน้องเจ้าบอกผู้ใดถาม
บอกพี่บอกน้องทางอุดรนะคะซอยอุดรและซอยกาฬสินธุ์
ว่าจั่ง
ถ้ามันออกตัวนี้น้องกุมารก็มากระซิบ3เทื่อ375 375 375ถ้าออก
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ